ปปช.และสตง.ยังคงเดินหน้าสุ่มตรวจถนนที่อยู่ในโครงการกู้เงิน 2,000 ล้านบาทของอบจ.สงขลาค่ะพบว่าบางสายมีร่องรอยความเสียหายแต่จำเป็นต้องซ่อมเร่งด่วนหรือไม่เรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการประมวลข้อมูลนะคะขณะที่การพิจารณาตัดสินใจยื่นกู้หรือไม่ยังคงเป็นอำนาจของอบจ.สงขลา ชุดที่ตรวจสอบเป็นถนน4สายในอำเภอจะนะกับอำเภอนาทวีซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.สงขลาและถูกบรรจุอยู่ในโครงการกู้เงิน 2,000 ล้านบาท โดยเส้นทางที่สำรวจส่วนใหญ่เป็นถนนผ่านหมู่บ้านเป็นพื้นที่การเกษตรที่เชื่อมระหว่างตำบลกับอำเภอ จากการสุ่มตรวจยังพบร่องรอยความเสียหายจากการใช้งานมานานค่ะลักษณะถนนอ่อนจากรถน้ำหนักมากที่วิ่งผ่าน เบื้องต้นสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ประจำจังหวัดสงขลาได้เก็บข้อมูลเพื่อเฝ้าระวัง
ซึ่งอบจเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนอยู่อย่างแรกก็คือในส่วนของสมาชิกสภาจังหวัดเป็นคนสำรวจพื้นที่2ได้มีการ ประชาคมซึ่งตรงนี้เราก็จะขอดูข้อมูลการประชาคมเป็นเอกสารจากอบจอีกครั้งหนึ่งและ3ในส่วนของการพิจารณาของ นายช่างนะครับของสำนักช่างของอบจตรงนั้นก็ โดยจริงๆก็เป็นอำนาจของอบจนะครับเราก็ ให้เขาทำอำนาจหน้าที่ตรงนี้ไปครับ
ด้านนักวิชาการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 15 มีความเห็นนะคะบอกว่าถนนที่พบว่าชำรุดแต่ยังใช้งานได้ค่ะซึ่งจะต้องมีการสุ่มสำรวจเพิ่มเติมแต่ว่าสุดท้ายแล้วการตัดสินใจดำเนินการในโครงการกู้เงินก็ยังคงเป็นอำนาจของอบจ.
ไปดูในเรื่องวินัยงบประมาณการคลังในการส่วนสัดส่วนที่มันเกินโควต้าที่กำหนดว่าให้กู้ได้เนี่ยมันมีการกู้สัดส่วนสูงขึ้น ซึ่งตัวนี้จะเป็นประกอบว่าความจำเป็นเร่งด่วนที่ประชาชนจำเป็นต้องใช้เรื่องความเหตุผลที่ต้องซ่อมนะเพราะว่าถนนบางสายดูสภาพแล้วถ้าตัวอย่างที่ดูวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังน่าจะพอได้แต่ว่าด้วยจำนวนโครงการมันเยอะยังมีโครงการอีกต้องดูอีกสักพักหนึ่งวันนี้จะตอบให้ชัดเจนก็ยังไม่ได้
ต้องไปประมวลข้อมูลอีกทีหนึ่ง
ต้องประเมินอีกรอบนึง
แม้ว่าอำนาจกู้จะเป็นของอบจ.สงขลาค่ะแต่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองว่าอบจ.สงขลาควรรับฟังความเห็นของประชาชนไม่เฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบจากถนนชำรุดแต่ควรมองเรื่องความคุ้มค่าด้วย
35 นโยบายที่จะมาพัฒนา สงขลานะครับ นะ ก็เลยทำให้ สามารถที่จะมาตั้งคำถามได้จากโดยเฉพาะภาคประชาชนที่เคลื่อนไหวในช่วงที่ผ่านมานะครับว่า ทำไม 34 35 นโยบายนี้นะครับ นะกลายเป็นว่าการซ่อมแซมถนนเนี่ยนะครับมันมีความโดดเด่นนะครับเหนือกว่า นโยบายอื่นๆนะครับนโยบายอื่นๆยังไม่ค่อยมีการพูดถึงเท่าไหร่
การกู้เงิน 2,000 ล้านบาทสำหรับซ่อมถนน 74 สายระยะทาง 300 กิโลเมตร จาก 1,300 กิโลเมตรของอบจ.สงขลา ยังต้องผ่านการพิจารณาอีกหลายขั้นตอน และยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่าจะได้รับการอนุมัติเงินกู้หรือไม่ หากมีการอนุมัติอาจเต็มหรือไม่เต็มวงเงินที่ยื่น ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขของแหล่งทุน